อยากได้คู่ครองที่ดีให้ทำ3ข้อนี้ค่ะ แล้วคุณจะค้นพบว่าคุณเองก็สามารถมีคู่ครองที่ดีได้ ข้อแรกคือตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนในเรื่องของคู่ในเรื่องของความสัมพันธ์ อยากได้คู่แบบไหน หน้าตาแบบไหน อาชีพแบบไหนนะคะ ที่คุณสามารถที่จะเซตเป้าหมายของคุณนะคะ ทีนี้เวลาที่คุณรู้เป้าหมายของคุณแล้วว่าคุณต้องการอะไร มันไม่ยากเลยนะที่คุณจะเจอคนนั้น เพราะคุณโฟกัสไปแค่คนลักษณะแบบนั้นเท่านั้นนั่นเอง ข้อที่2ค่ะ ให้มีความเชื่อมั่นในตัวเองนะ อย่ากดศักยภาพของตัวเอง หรือว่าอย่าลดศักยภาพของตัวเอง บางคนบอกว่า เราเนี่ยหน้าตาก็แบบนี้ การศึกษาก็แบบนี้ เราจะหาคู่ครองที่ดีได้ยังไง นี่เท่ากับว่าขนาดตัวเรายังไม่เชื่อมั่นในตัวเองค่ะ แล้วคงจะไม่มีใครเชื่อมั่นในตัวคุณ ดังนั้นเปลี่ยน mindset ซะว่าให้คุณเชื่อว่าคุณสามารถได้ในสิ่งที่คุณต้องการ ได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาได้ เวลาที่คุณมีความเชื่อมั่นแบบนี้ค่ะ ความคิด วิสัยทัศน์ ร่างกายทุกอย่างคุณจะเปลี่ยน คุณจะทำตัวเองให้เหมาะสม ทำตัวเองให้คู่ควรกับสิ่งที่คุณต้องการ กับสิ่งที่มันสอดคล้องกับความเชื่อของคุณ ดังนั้นนะ ไม่เกี่ยวว่าสภาพตอนนี้เราจะเป็นยังไง แต่ถ้าเรามีความเชื่อแล้วทุกอย่างมันจะเริ่มเปลี่ยน คุณจะเริ่มปรับปรุงตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้น ให้มันเหมาะสม ให้มันคู่ควรกับสิ่งที่คุณต้องการนั่นเองค่ะ สุดท้ายข้อที่3นะคะ กล้ารับความเสี่ยง หลายๆคนบอกว่าโค้ชขาเจอแล้ว แต่ทีเนี้ยเขาทิ้งเราไปเราไม่สำเร็จ เราไม่สมหวังในสิ่งนี้ ซึ่งโค้ชจะบอกเลยเนาะว่าก่อนที่เราจะไปถึงเป้าหมายหรือสิ่งที่เราปรารถนานั้นนะคะ เราอาจจะเจอในสิ่งที่มันเข้ามาท้าทายเนาะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคนรักก็ตามแต่ คือทุกคนที่เข้ามาในชีวิตของเรานะ ให้บอกแบบนี้คือมันดีหมด ต่อให้มันจะจบยังไงก็ช่าง แต่ทุกการจบ ทุกการแยกทางนะ เราได้เรียนรู้อะไรต่างๆในตรงนั้น แล้วเราได้เอาความรู้เหล่านั้นค่ะ มาพัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้น หรือแม้กระทั่งบางครั้งนะ เราอาจจะชอบแบบนี้ พอเราได้สิ่งนี้มาแล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ย อย่างเงี้ยมันไม่ใช่กับเรา มันไม่ตอบโจทย์กับเรา เห็นไหมคะว่าทุกอย่างที่เข้ามาหาคุณน่ะ มันล้วนแล้วแต่ทำให้คุณเติบโตขึ้น เวลาที่คุณเติบโตนะ แล้วคุณเข้าใจสิ่งนี้แล้วอ่ะ มันก็จะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่คุณพร้อม แล้วคุณก็จะเจอกับคนคนนั้น หรือว่าคู่ครองที่ดีของคุณนั่นเองค่ะ ทีนี้หลายคนอยากจะเสริมมูเสริมมงคลนะ ทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จมากขึ้นนะคะ โค้ชเชมีสีผึ้งนะคะที่จะแนะนำเนาะ สีผึ้งนี้ผ่านการปลุกเสกนะคะ 3 เดือนเป็นเมตตามหานิยมนะคะ เน้นในเรื่องของการเงิน การงาน และความรักทำให้คุณประสบความสำเร็จได้มากขึ้น เวลาที่คุณมีสิ่งนี้นะ คุณจะเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับตัวเอง คุณจะเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองค่ะ โค้ชเชมบอกเลยเนาะว่า เวลาที่คุณเชื่ออะไรก็แล้วแต่ค่ะ คุณจะเป็นในสิ่งที่คุณเชื่อ ดังนั้นโปรดจงเข้าข้างตัวเองและเชื่อสิ่งที่ดีที่สุดที่มันดีกับตัวคุณ ใครสนใจบูชาสีผึ้งติดต่อได้ที่แอดชะเอมค่ะ